อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจอแล้วเจอเห็ดแล้วค่ะ เจอเห็ดแล้วอุ้ยเยอะจัง มันเป็นกอแล้วนะเห็ดครก เป็นกอเลยค่ะ เห็ดครกมันจะเน่าแล้วเนี่ยโอ้ยบุมๆเล็กๆเลย แก่แล้วอันนี้แก่แล้วนะคะ นี่เห็ดครก เก็บเห็ดครกค่ะ นี่เห็ดครก เห็ดครกนะคะ เจอเห็ดแล้วค่ะ ในป่าเนี่ย นี่ค่ะเห็ดครก ดอกเบลอเลย เห็ดครกนะคะเนี่ยเราก็ต้องไป ตัด หินมัน ตัดหินออกนะคะ โอ้ยเยอะมากค่ะเยอะมากนะคะเห็ดครกนั่นนี่นะคะ เห็ดครก เราเดินไปดูอีกป่าหนึ่งนะคะ เจอเห็ดแล้ว เดินไปดูเห็ดนางฟ้าสิ เจอเห็ดนางฟ้าไหมคะ อยู่ตามหญ้า เห็ดนางฟ้า